ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักวัวหัวใจเกษตรครับ นี่พี่น้องหลังจากที่ ได้ปล่อยแปลงลงไปแล้วครับได้มาตรวจงัวได้พี่น้องขึ้นมาพักนะครับ ได้มาสังเกตตรวจ นะครับในช่วงคนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมปล่อยลงไป แปลงหญ้าแปลงกุหลาครับ ขึ้นมาได้มานอน สังเกตเบิ้งครับ ตรวจเบิ้งอาการเพิ่น ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วง หน้าฝนนี่ครับยุ่งหลายเลยพี่น้องยุ่งหลาย เนี่ยผมก็ได้เห็นตุ่มเห็นอะไรมันก็เฮาก็ต้องป้องกันเลยพี่น้อง ป้องกันเพราะนั้นคือต้องมันตรวจงัวเจ้าของเด้อพี่น้องมันตรวจงัวเจ้าของ อยู่คอกอยู่นั่นเฮาก็มันตรวจงัวครับ นี่งัวน้อย3ตัวนี่ ผมก็ได้ ตรวจเพิ่นแล้วนะครับ ฉีดวัคซีนนี่ป้องกันเลยพี่น้อง ช่วงเข้าสู่หน้าฝนนะครับถ้าเฮาบ่ มีการป้องกันผมว่าลำบากเมื่อยนะครับเมื่อย ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับเบื้องต้น แล้วก็มันดูแลเพิ่น เพราะว่าอยู่คอกของผมนี่ก็เป็นคอกโล่งๆนะครับบ่ได้กางมุ้งนะครับ นี่ก็เป็น ลูกผสมบีฟมาสเตอร์เลยพี่น้องตัวยืนอยู่นี่ครับ ตัวยืนอยู่นี่นี่แม่ของเพิ่นครับนี่แม่ของเพิ่น นี่แหละครับแดงตัวที่ผม ได้ผสมไปเนี่ยนี่นะครับแม่ของเพิ่น นี่ แยกออกมาแยกแม่แยกลูกออกมา นี่พี่น้องตัวยืนอยู่นี่ครับนี่แหละครับตัวนี้ ลูกผสมบีฟมาสเตอร์ แต่ผมได้ผสมบราห์มันไว้แล้วครับ ท้องต่อไปนี่อันนี้คือตัวที่3ได้พี่น้องครับนี่ตัวที่3ใจลูกมาโอ้ยมีแต่ตัวงามตัวแม่ ให้แต่ตัวแม่ นี่ครับนี่ก็เป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์อ้วนนี่พี่น้อง เป็นน้ำพันธุกรรมไม่ได้พี่น้องนี่ครับ พันธุกรรมกับมีส่วนนี่ครับเป็นลูกสาวเจ้าตัวบฮอกนะครับ นี่ครับกินบ่หลายได้พี่น้องแต่เพิ่นก็อ้วนนะครับนี่ แหละครับผมได้เอา บีฟมาสเตอร์มาผสม นะครับว่า6 เดือนกว่าแล้วพี่น้องนี่ ตัวยืนอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ นี่แม่ของเพิ่น ท้องซี่เลยพี่น้องท้องซี่ท้องกับ บามันครับเอาบามันกลับมาผสมอีก นี่ครับ ถือว่าเป็นการ จ่ายลูก สายน้ำนมนี่ครับเพราะว่าดีเลยครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับได้เป็น แม่บอกยุคขอกต่อไปครับนี่ ลูกผสมบีมาสเตอร์ออกมาได้ประมาณนี้เลยอ้วนหนา นี่ครับความหนา หนาลึกได้พี่น้องครับนี่ เพิ่นได้ความหนาลึก นะครับ โครงสร้างอันบ่สูงแต่เพิ่นได้หนาลึก หน้าตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ้วนครับกินนิดหน่อยเด้พี่น้อง เพราะว่าผมได้สังเกตเบิ่งเพิ่นเพิ่นกินหญ้าดีครับนี่ กินหญ้าดี ตัวนอนอยู่ก็เป็นลูกชายเจ้าโทมฮอคคือกันครับ นี่ครับได้ลูกชายคู่กันอันนี้เป็นตัวแม่นั่นตัวนอนอยู่แดงๆนี่เป็นตัวผู้ นะครับเป็นตัวผู้แม่เพิ่นก็สิอยู่คอกด้านนั่นนะครับ นอนอยู่คอกด้านนะ นี่ครับผมแยกออกมาขังไว้แบบนี้แหละครับว่าได้4 เดือน5 เดือนต้องแยกออกมาเลยครับตัดสินใจแยกออกมาเลย แม่เพิ่นก็ได้อ้วนอ้วนแล้วก็ได้ผสมเป็นสัตว์เร็วนะครับ นี่ก็นั่นก็นอน เพราะว่าตอนกลางคืนเพิ่นบ่ได้นอนพี่น้องครับอันนั้นผมก็ปล่อยลงแปลงแล้วครับ ปล่อยลงอีกจักประมาณจักบ่หลายมื้อครับผมก็สิได้ทำความสะอาดแล้วครับให้เพิ่นกินหญ้าเบิดเลยครับ เพราะว่าหญ้าไวยราบหลายนะครับหญ้าน้ำนะครับหลาย ครับ นี่ตัดทำความสะอาดไว้ช่วงนี้ฝนก็หยุดตกไป 6-7 มื้อแล้วครับก็ทำให้ดินแข็งนะครับดินแข็งผมก็ปล่อยลงได้นะครับให้เพิ่นได้กินครับนี่ดินแข็งดินแห้งแบบนี้แหละครับ